ก็หลังๆมาเนี่ยคือแก ผมว่าแกมึน <laughs> ตอนเนี้ย มันเป็นช่วงของสถานการณ์คนใกล้จะตกงานอะนะพี่แนททั้งบทสัมภาษณ์ทั้งการจัดตัว
อืม
<laughs> ทั้งการจัดแผน มันเป็นช่วงเมาหมัดอะ ท่านผู้ชมในช่วงที่ผ่านมาครับเราดูบอลเทนฮากอะ
อืม
จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ที่เรารู้สึกกันว่า เฮ้ยนัดนี้แหละมันจะต้องเป็นจุดเปลี่ยน เทนฮากก็ต้องอันนี้แหละเอานัดนี้เป็น turning point แล้วกลับมาพลิกสถานการณ์ให้ได้ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีนัดไหนในพรีเมียร์ลีกที่มันเป็น turning point ที่มันจะเก็บผลการแข่งขันแล้วรันยาวชนะ สาม สี่ ห้า แมตช์ได้เลยเพิ่งไม่ได้มาเป็นในฤดูกาลนี้นะครับเป็นมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะที่จบอันดับแปดอ่ะ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็น มาตรฐานในพรีเมียร์ลีกซึ่งเราจะวัดผลกันอะ ที่ มันก็พอที่จะเห็นภาพว่าทำไมเขาถึงไม่รอด ทำไมเขาถึงไม่รอดทำไมถึง ถูกบอร์ดบริหารเนี่ยทำการปลด นอกจากนี้ผมไปอ่านของสโตนมา เรื่องของ เค พี ไอ วัดผลงานในฟุตบอลยุโรป ก็ต้องถือว่าน่าผิดหวังนะครับแมนยูเนี่ยไม่ชนะใครในบอลยุโรปมาปีนึงปีปีนึง <laughs> ในบอลยุโรปมาปีนึง
ปีเต็มๆ เออ หนึ่งปีเต็ม
เออ
ไอ้เหี้ย กุนซือเหี้ยอะไรแม่ง ปีหนึ่งแม่งคุมทีมไม่ชนะบอลยุโรป
คือนักเตะมันก็ส่วนหนึ่งอะครับที่มันต้องโดนด่าใช่ไหมโดนวิจารณ์อะแต่สุดท้ายแล้วอะคนที่ต้องรับผิดชอบคนแรกอะคือโค้ชอะ ซึ่งเทนฮากเขาหลบหนีหรือซ่อนตัวจากความรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้อะ เรื่องของเกมรุกตะกี้พี่แนทโยนมาให้การจบสกอร์ คือฟุตบอลของแมนยูอ่ะคุณสมบัติโปรไฟล์อ่ะแนวรุกมันเป็นบอล direct มันเป็นฟุตบอลออกปีก ซึ่งเราเคยเห็น มาตรฐานการเข้าทำอ่ะระดับสูงมาแล้วอ่ะตัวอย่างก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยเอลกาลาซี direct ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแหมเช็คกับดักล้ำหน้าออฟไซด์กันมันเลย แต่เป็นทางฝั่งบาซ่าที่ทำได้ดีกว่า ฮันซี่ฟลิกอันเช่เนี่ย เกมรุกเป็นฟุตบอล direct มันจะมีเรื่องของรายละเอียดแท็กติก ความสามารถเฉพาะตัวหรือทีมเวิร์กที่แตกต่างกันออกไปในสัดส่วนแต่ละสัดส่วนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ได้เห็นไปแล้วว่าฟุตบอล direct ระดับสูงเนี่ย อ่าเขาเล่นกันยังไงเขาทำกันยังไงซึ่ง คุณภาพนักบอลเราเนี่ย มันไม่ถึงระดับของบาซ่าหรือเรอัลมาดริด นอกจากทีมเวิร์กจะสู้ไม่ได้ ระบบวิธีการเข้าทำก็เป็นชัดเจนว่าแบบยังห่างห่างไกลจากเขาอ่ะ นอกจากนี้ เราเนี่ยเซตอเลฮานโด กานาโชเนี่ยเป็นตัวจบสกอร์ กานาโชเนี่ยมีสถิติในการยิงประตูโอกาสยิงนะครับหนึ่งร้อยครั้งปีที่แล้ว กานาโชยิงในลีกได้แค่เจ็ดลูก พอมาในปีนี้กานาโชเนี่ยมีโอกาสง้างเท้ายิงไปแล้วยี่สิบห้าครั้ง ซึ่งเป็นซึ่งได้แค่สองประตู
ครับ
แล้วก็พลาดโอกาสทองเนี่ยถึงห้าครั้งมากที่สุดในทีม ดังนั้นเนี่ยผมถึงได้แชร์โพสต์ของในเพจตัวเองไปลงเฟซส่วนตัวว่าหนทางที่เทนฮากจะรอดเนี่ยคือกานาโชต้องร่างอีโวเลย กานาโชต้องสวมวิญญาณวินิซิอุสหรือเอ็มบัปเป้ถ้าฟุตบอลเซตที่กานาโชเป็นตัวจบสกอร์กานาโชต้องยิงประตูให้คมหรือไม่ก็แอสซิสต์ให้ได้แต่หลักๆจ็อบหลักๆจะเป็นยิงประตูกระชากตัดเข้าในมายิงทะลุทะลวงปั๊บปุ๊บปั๊บเกี่ยวแบบอารมณ์เหมือนคล้ายๆไอแรชฟอร์ดปีแรกอะแต่คำถามคือกานาโชจะอีโวตัวเองทันไหมในเมื่อน้องมีปัญหากับการใช้โอกาสเปลืองมาตั้งแต่เยาวชนแล้วสุดท้ายฮะกานาโชอีโวไม่ทันแล้วเกมลุกเองนอกจากแรชฟอร์ดอ่าหรือฮอยลุนหรือเซิร์กซีเซิร์กซีนี่ก็พลาดโอกาสทองสี่ครั้งนะครับเยอะมากหรือคนอื่นๆบูโน่เองก็ใช้โอกาสทองเปลืองมากพลาดไปสี่ครั้งเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสง้างยิงยี่สิบแปดครั้งเยอะสุดในทีมพากันไปลงเหวลงทะเลอ่าวไทยกันหมดเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเก็บผลการแข่งขันไม่ได้นัดเจอไบรตันนี่เราแทนที่จะชนะนี่ถึงแพ้เลยคริสตัลพาเลซแทนที่จะชนะทำได้แค่เสมอหรืออย่างเกมเจอเวสต์แฮมที่เราควรต้องชนะเขานะพี่โฟน
อืม ถูกต้อง ต้อง อืม
เราแม่งถึงแพ้เลยอ่ะ
แน่นอน แน่นอนคือเกม
คือถ้าเกิด เราสามนัดเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บผลการแข่งขันเราได้เก้าแต้มเนี่ยอันดับเราจะดีกว่านี้แต่นั่นแหละครับด้วยเรื่องของปัจจัยแท็กติกวิธีการหรือฟอร์มการเล่นของแนวรุกที่เขาไม่สามารถจะ
เนี่ย อืม
coaching หรือไม่สามารถจะ train ให้นักเตะมันในนี่ได้อะสุดท้ายเขาก็ต้องไปต้องไปก่อนซึ่งผมเองแอบเศร้านะคือผมไม่ได้เศร้าในลักษณะที่แบบอะไรอาวรณ์ไม่ใช่แบบนั้นนะคือถ้าเป็นอะไรอารมณ์แบบอะไรอาวรณ์เนี่ยมันเป็นโอเล่มากกว่าเพราะว่าผมอยากเห็นเขามีถ้วยกับแมนยูแค่นั้นเองคือเหตุผลเดียวเลยแต่ของเทนฮากผมแอบเศร้ามันเป็นอารมณ์ที่เศร้าเหมือนกับตอนเดวิดมอยมูรินโญ่หรือฟันเกาตกงานน่ะเราอยากเห็นผู้จัดการทีมทุกคนน่ะชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูแต่พอมันจบแล้วเนี่ยมันก็เศร้านะมันก็เศร้าแบบอ่าไม่ใช่อีกแล้วว่ะเขาต้องไปอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่ามันมี มันมีเหตุและผลในการปลดไหมมันมีครับ ผมก็พูดไปในไลฟ์หลังเกมที่แมนยูแพ้เวสต์แฮมว่าถ้าถูกบอร์ดปลดเนี่ยไม่แปลกนะ แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมคิดว่ายังไม่ปลด ผมคิดว่าแกจะไปชะตาขาดคือโดนเชลซีเนี่ยระเบิดถังขี้คาบ้านที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ด
อืม อืม
มันจะเป็นแบบ ตูมมาแบบผมนึกจินตนาการภาพเลยว่าเดี๋ยวแมนยูแม่งจะไปชนะเลสเตอร์เว้ย คาราบาวเหมือนอารมณ์แบบเฮ้ยมาแล้วอ่ามีไลฟ์จากดูบอลกันแนทอาเมียมาว่าเนี่ยท่านผู้ชมเราเอาแมตช์นี้แหละเป็นจุดเปลี่ยนเรียกความมั่นใจนี่เราผ่านเลสเตอร์มาเอาละนัดเจอเชลซีนี่แหละ turning point ซึ่งไม่รู้ turning point รอบที่เท่าไหร่ เหมือนอารมณ์ทุกวันนี้คือดูฟุตบอลในยุคเทนฮากคือ นัดนี้แหละแมตช์ชี้ชะตา นัดนี้แหละถ้าเกิดผ่านไปได้หลังจากนี้รันยาวกี่รอบแล้วใช่ป่ะอ่ะคุณคุณว่ามันจริงไหม นัดนี้แหละชี้ชะตาถ้าเกิดผ่านได้นะรอดูได้เลยหลังจากนี้รันยาวเก็บวินเก็บวินแม่งไม่เคยทำได้เลยไม่เป็นลูปไม่เสมอก็แพ้แล้วหลังๆไปหนักเสมอชนะนัดเดียวแล้วก็มีหลุดแพ้ไปเลย มันมอง เดือนต่อเดือนไม่ได้อะมันดูได้แค่ทีละนัดเอาตัวรอดไปทีละนัดชนะเบรนท์ฟอร์ด นัดหนึ่งนี่อารมณ์เหมือนแบบ เย้เราได้แชมป์ลีกแล้วอะอารมณ์แบบนั้นเลยนะเว้ย มันผมผมรู้สึกแบบนั้นแบบเฮ้ย เราชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง ที่บ้านแต่อารมณ์แม่งแม่งเหมือนแบบเป็นแชมป์ลีกแหละแบบเราคว้าแชมป์ลีกแล้วอะทุกคนดีใจผมดีใจแต่ หุ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะผมรู้สึกแบบนี้นะแบบฮะ เราเรากลายเป็นแบบเราคือเราชนะฟุตบอลชนะเรามีความสุขแต่เรามีความสุขมากมันเหมือนอารมณ์แบบเย้เราชนะแล้วเว้ย มันคือทัศนคติความคิดของทีมกลางตารางอะ ทั้งๆที่มันเป็นนัดนัดหนึ่งที่เราต้องชนะให้ได้เท่านั้นเองครับ เออนัดนัดหนึ่งที่เราต้องชนะให้ได้อะชนะแล้วก็เรามอง step ต่อไปนั่นแหละนี่คือชุดความคิดของทีมที่จะลุ้นแชมป์ชุดความคิดของทีมที่จะลุ้น top four แต่ บรรยากาศหรือความรู้สึกผมตอนนั้นเอาผมคนเดียวแล้วกัน เราคือทีมกลางตารางที่เราดีใจมากๆมีความสุขจังโว้ยอันเนี้ยอย่างที่คุณบิ๊กบอกอะที่เราชนะเบรนท์ฟอร์ดได้อะ โอ้โหแบบ เออแล้วสุดท้าย มันไม่รอดจริงๆอะครับถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะ มันก็ยากที่แบบ อ่ะกว่ากานาโชจะอีโวใช่ไหม อ่ะแรชฟอร์ดมึงจะเอายังไงไม่อยากเล่นฟุตบอลก็ไปนั่งแล้วก็อ่ะขยันลงส่งลงซะด้วย อ่าฮอยลุนเองก็ได้บอลป้อนน้อยบรูโน่เองก็ฟอร์มยังไม่กลับฝั่ง อืมสุดท้ายนักเตะแบกแกไม่ไหวอ่ะแล้วแกแกแกตื้อด้วยสุดท้ายมันก็จบลงผมก็เศร้านะ ผมอยากเห็นแกชูถ้วยพรีเมียร์ลีกด้วยเหมือนกับที่ผมอยากเห็นมูฟันเกาหรือมอยอ่ะ
อืม
แต่เดวิดมอยนี่อารมณ์ร่วมอาจจะไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่แบบเทนฮากเนี่ย
แต่ไม่มีทาง เทนฮาก ต่อให้แกอยู่ มึงก็ไม่มีทางได้ชูถ้วยหรอก กูบอกเลยว่าชาติหน้าตอนบ่าย
อืม ใช่
ๆ มึงยังไม่เห็นเลย
สุดท้ายมันก็เหมือนกับยื้อไปเรื่อย ๆ อะ เหมือนอารมณ์คนไข้นอน นอนแบบอย่างเงี้ยทุกท่าน มองอย่างเงี้ย แล้วก็ออกซิเจนน่ะ แล้วก็หมอถามญาติว่า ยื้อไหม ไหวไหม คือแกไม่ฟื้นแล้วอะ แกเป็นอารมณ์แบบออกซิเจนน่ะ
เออ ถูกถูก
เออ
คือต้องมีพึ่งออกซิเจนตลอดแล้วอะครับ
มันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยอะ
คือตอนเนี้ยคือมึง มึง มึงก็แค่แบบว่าอยู่ที่การตัดสินใจของมึงแล้วว่า มึงจะให้ใส่เครื่องช่วยหายใจต่อ
จะไปเมื่อไหร่
หรือว่ามึงจะถอดเครื่องช่วยหายใจดี
เออจะไปเมื่อไหร่
เทนฮากเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยจริง ๆ ตอนเนี้ย
คือแบบผมผมเชื่อนะ
สุดท้ายแล้วก็คือคือบอร์ดบริหารทำถูกแล้วแหละ
ว่าแบบถึงแม้เราจะวิพากษ์วิจารณ์อะ จะผม พี่โฟน หรือพี่แนท อาจจะวิจารณ์แตกต่างกัน แต่เชื่อผมเถอะ จะลากหลังกล้องหรือหน้ากล้องเนี่ย ทุกคนเอาใจช่วย Erik ten Hag ที่สุดแล้ว ผมจะบอกให้ แต่พี่โฟน พี่แนท หรือผมอะ เวลาคุยกันหลังไมค์เนี่ย เออ เว้ย ให้แม่งชนะหน่อยเว้ย เหี้ย อยากจะชมบ้างอะ อยากจะแบบ
เมื่อวานกูเอาใจช่วย
เออ
เมื่อวานกูเอาใจช่วย
ใช่เปล่า?
ออก ออกสตาร์ตมาแม่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย วันนี้เล่นดีเว้ย เล่น เออ มันต้องแบบนี้แหละ มึงไม่ต้องไปคิดมาก มึงมีบอล direct ไม่ต้องไป build up เกมให้มันเสียเวลาหรอก แต่สุดท้ายมันก็ มันก็เหมือนมึงว่าแหละ บอลแบบกำลังเมาหมัดอย่างเงี้ย พอมันเมาหมัดปุ๊บทุกอย่างมันก็แย่ไปหมด เล่นดี วันที่เจอทีมที่ไม่ดีอย่างเวสต์แฮม แล้วเล่นดี แต่มึงกลับแพ้อย่างเงี้ย มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามัน มันพลิกสถานการณ์นี้กลับมายากแล้ว